เอาละครับเพื่อนๆครับผมพบกับการทดสอบไฟกันระหว่าง ซี พี ยู Intel นะครับใช้ Core i ห้า หกสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็วัดกับนะครับ Ryzen ห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับที่กำลังจะเล่นสดให้ได้ชมกันนะ ผมอยากรู้นะครับเป็นคอนเทนต์ว่า ซี พี ยู สอง รุ่นนี้นะครับราคาต่างกัน สองถึงสามพัน Ryzen ถูกกว่าประมาณ สองถึงสามพัน นะครับเทียบกับ ไอ ห้า หกสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ RAM เท่ากันนะครับบัสบัสเขาเรียกว่าอะไรนะ Intel ใส่ ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วน Ryzen ใส่ หกพัน เมกะเฮิรตซ์ต่างกัน สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ไม่รู้สึกต่างถึง frame rate แน่นอนนะครับผม โดยประมาณนะว่าเท่าๆกัน ตีสักหกพันเหมือนเหมือนกัน เมนบอร์ดไม่ต้องสนใจมัน frame rate มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดนะครับผม อ่ะ แล้วการ์ดจอตัวเดียวกันครับ ใช้ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ วี แรม แปด กิก นะครับผม ในการทดสอบเกมนี้ครับ GTA ห้า เวอร์ชัน มี Ray Tracing ก็คือ Enhance เออ มาเปิดคลิปให้ชมก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับที่ test ไว้แล้ว หกสี่หกศูนย์ เค เอฟ นะครับ มาดูกันเป็นยังไง ผมปรับสุดทุกฟังก์ชันนะครับผม frame rate จะแย่แค่ไหนไม่สนนะครับ ผมอยากรู้ตัวเลขมันเฉยๆนะครับ ระหว่าง ซี พี ยู ทั้ง สอง ตัวนะครับ มาดูกันว่าปรับปรับอะไรไว้บ้างนะฮะเข้าที่กราฟิกครับเห็นไหม ในคลิปนี้มันเป็น สี่ เค เดี๋ยวจะปรับแบบหนึ่งนะ Full HD นะครับเอ่อ yes ก่อน keep ไปหนึ่งทีรอครับรอดู ร้อยสี่สิบสี่ เปิดหมดนะครับ เอ็ม เอส เอ เอ อะไรต่างๆผมเอาหมด เอ็กซ์ แปด สูงสุดนะครับ ผมจะบรรยายให้ฟังนะ ถ้ามองไม่เห็นในในคลิปผม เปิดหมดนะครับอ่ะผมจะชี้ให้ดูเลยนะว่ามีอะไรบ้าง ปรับสุดทางด้านขวาเต็มเท่าไหร่เต็มเท่านั้น very high ทั้งแถบ ตัวไหน ultra ได้ ultra ตัวไหน แปด เอ็กซ์ ได้ แปด เอ็กซ์ เต็มที่กับชีวิตนะครับ ไม่มีโกหก ให้เห็นคลิปตามนี้แล้วเราจะตั้งแบบนี้เหมือนกันกับที่เล่นจริง ก่อนที่คลิปนี้จบก่อนนะครับผม NVIDIA พี ซี เอส เอส นะครับ Motion Blur โอเค เอาหมดอะนะครับ ซี เอ็กซ์ เอ็กซ์ สิบหก High นะครับ Very High สูงสุด ตั้งค่าเยอะเหมือนกันเกมเนี้ย Apply ไปหนึ่งทีครับ เพื่อความชัวร์โป๊ะนะครับ มันให้ restart เลยนะเว้ย เพราะว่ามันต้องปรับค่าอะไรต่างๆนะครับ เออ แล้วมันก็เข้าใหม่อ่ะผมขออนุญาตกกเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ กว่ามันจะโหลดเข้าเกมมาตื้อตื้อตื้ออะไรมันไม่รู้นะครับ ดีไซน์เกมเนี้ย อ่ะมันเข้าเกมมาแล้วใช่ไหม เข้ายัง เข้าแล้ว เข้าแล้วผมวิ่งเลยผมจำได้ เปิดมาร้อยเจ็ดร้อยสิบ เออ มีเก้าเก้าเต็มที่นะ สูงสุดถึงร้อยยี่สิบยี่สิบสี่อ่า ผมจะบอกอย่างนี้เลยนะครับ เอายังไงดีวะเนี่ย ขึ้นตรงไหน ผมจะดูก่อน อ๋อ ขึ้นตรงฉากนี้เลยเหรอ โอเค ไม่เป็นไรได้ได้ มันขึ้นช่วงแรกว่ะ แต่เหมือนว่า save ที่ผมเล่นล่าสุดไว้มันจะขึ้นตรงบ้านไปละ ไม่เป็นไร ใกล้เคียงกันแหละ ไม่ต่าง อืม เหมือนเขา setting ดูอะไรบางอย่าง นะครับ อ๋อ จะโหลด save เหรอ <laughs> มี save เดียวมั้ง ใช่เปล่า ดูก่อน ที่เดิม อ่า ไม่เป็นไร ร้อยต้นๆ ถึงร้อยสามสิบสี่ให้เห็นแวบๆนะครับ แต่ไม่ได้เล่นจริง แล้วมันได้นะ อืม อันนี้ปรับตรงนี้ ปรับตรงนี้ อ่า ตรงนี้ไม่ได้ปรับ ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้มันมีอีก ในส่วนของ Advanced นะครับ มันมีอีกหน้าหนึ่งใช่ไหม อีกหน้าหนึ่งที่ปรับ on หมดแล้วดึงสุด ดึงสุดเห็นไหม นี่ผมปรับตรงนี้นะเพื่อนๆ โหดสุดนะครับ บอกเลยว่าโหดสุด นี่ครับ ผมตั้งอะไรไว้เนี่ย ห้าทับสองเหรอ ไม่ได้ตั้ง ตั้งไหมอ๋อ ตั้ง ตั้งห้าทับสองไว้ สูงสุดนะครับ ตั้งห้าทับสองจำไว้นะครับ เมื่อกี้ วีแรมหมดเลย เกลี้ยงเลยนะครับ ผมเห็นแวบๆนะครับผม ใช่ไหม เกลี้ยงนะครับ มีแค่นี้นะครับ แดงเถือกเลยไหม <laughs> มาดู frame rate กันเถอะ อืม ห้าทับสองนะครับ จำไว้ฮะ เดี๋ยวเรามาตั้งตามตรงนี้นะครับ เนี่ย ผมเอาเมาส์วงไง ตั้งตามคลิปนะครับ เยียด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 ไปนะครับผม yes no okay นะครับ นะมาขี่จริงแล้วใช่ไหม เฟรมร้อยยี่ยี่สิบกว่าอยู่ดีมันแรงน่าดูเหมือนกันนะครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ อาร์ ที เอ็กซ์ นะ ร้อยยี่สิบเก้า นิ่งๆ เดี๋ยวผมจะมาตั้งแบบนี้เลย แล้วก็เปิดจัดเลยแล้วกันเนาะ ร้อยยี่สิบ กว่า ร้อยสิบ กว่านะครับผม เออ ร้อยสิบ กว่า ร้อยกว่านะครับ อ่ะ เต็มที่ประมาณ ร้อยยี่สิบ มา เหมือนข้องใจอะไรนะ ปรับใหญ่เลย อืม อ่ะ ผมข้ามๆ โอเค เราได้ความเฉลี่ยอยู่ประมาณนั้นน่ะ เออ โอเค ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อ่ะ ผมปิดคลิปไปสำหรับ YouTube แล้วเข้าเกมจริงแล้วครับ ผมมา เพื่อนๆ Setting นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านของตัวเอกนะครับ ช่วงแรกละ มาดูกันครับผม กราฟิกฮะ มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เต็มจอดี เต็มจอครับ Full เอช ดี นะครับ ร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์ตามจอครับ frame rate ไม่ limit VSync ปิดนะครับผม NVIDIA Reflex On Boost with Boost อ่า On with Boost นะครับ มี Ray Tracing เข้ามานะครับผม อืม ผมดูก่อนว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ โอ้โห ฟังก์ชันเพียบเลยว่ะ โอเค นะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยกัน อึบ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 ดูก่อน อืม Ray อ๋อ ผมรู้ละ ไอเวอร์ชันเมื่อกี้ที่ผมเล่นอ่ะ มันเป็นเวอร์ชันไม่ใช่ Enhance เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่มันมีแค่นั้นอะปรับแบบเดิม เออ แบบเดิมพูดตรงๆ แบบเดิม อันนี้ลองเวอร์ชัน Enhance เว้ย คนละอันกันนะ เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลอง ลองดูแล้วกันนะครับ เอาจริงๆแล้วมันเทียบกันไม่ได้ว่ะ เมื่อกี้มันเป็น DirectX สิบเอ็ด แล้วก็ไม่มี Ray Tracing ใช่ใช่ใช่เลย ใช่เลยนะครับ อันนี้มี Ray Tracing แล้วนะครับ ไหวไหมเนี่ย Ultra นะครับ on แล้วนะ มาดูกันดีกว่าไหวหรือเปล่านะครับ Ultra นะครับ โอ้อันนี้หนักกว่านะครับ มันเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับเพื่อน อันเมื่อกี้มันไม่มี ray นะครับ ผมบอกก่อนแล้วการตั้งค่าไม่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยนะครับ หลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม อืม อ่ะ มีแค่ very high ก็ very high ไปเอาไม่เป็นไร ผมจะตั้ง เอาตามที่มันเต็มที่แล้วกัน อ่ะ sharpness ดึงสุด เอาคมคมคมไปเลยนะครับ ได้แค่นี้ อ่ะ ได้แค่นี้ อ่ะ สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สิบหก มี เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ ป่ะ ไม่มี <laughs> Ultra สูงสุด Very High สูงสุด Ultra สูงสุด Very High อ่ะ Ultra นะครับสองอันนี้ Ultra เรื่องแสงล่ะ Very High Ultra โอ้โห ผมว่าดุแน่เลยอันเนี้ย ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวบอกไหว เอา Very High นะครับ เอา Long Shadow เปิด เอาแล้ว หนาวหนาวหนาว เอาแล้วดึงหมดนะครับเนี่ย ดึงสุด <laughs> ไหวป่าวเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับเพื่อนๆเนี่ย ไม่อาจทราบได้นะครับ เอา High สูงสุดดึงเขียวเต็ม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 ไปแล้วนะครับ เต็มหมดแล้วก็ on แล้วก็เปิดนะครับ โอเคสุดหมดแล้วครับ apply หนึ่งทีครับผมไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ yes นะครับผมโอเค ทุกอย่างพร้อมแล้วมาลองเล่นดีกว่า ผมไม่รู้นะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นเวอร์ชัน Ray Tracing นะครับไอตัวเมื่อกี้ถึงว่าทำไมหน้าต่างปรับไม่เหมือนกัน เข้าเกมครับเชิญ มาครับ อืมภาพเวอร์ชันใหม่มันสวย แต่เฟรมได้น้อย อ่ะ เปิดมาแล้วชัดเจนครับ อืม พูดตรงๆเลยก็เฟรมน้อยกว่า แต่ผมว่าไอ้นี่มันแรงกว่านะเนี่ย คืออันนี้คือปรับ ray เปิดนู่นเปิดนี่เงาเงาที่มีให้ปรับอะเพียบเลยนะครับเมื่อกี้ เออ แต่อันเนี้ยได้เก้าสิบกว่าๆเกือบร้อยอะเกือบร้อยแหละ เข้าใจไหมเกือบร้อย <laughs> รถใครวันนี้อยากได้นะครับ จัดเลยฮะพงนะครับผม อ้าว เอาแล้วเจ้าของมาแล้ว <laughs> ลุกหนีเลยเหรอ่ะ ตกใจแล้วลุกหนีนะเนี่ยนะ <laughs> เอ็น พี ซี นี่ครับขี่ฮะ แล้วนี่คือ จี ที เอ ห้า Enhanced นะครับ เพื่อนๆย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือ Enhanced นะ ไม่ใช่เวอร์ชันที่ผม test ตอนแรกนะ แสดงว่าที่ผม test ไว้เมื่อกี้นะครับต้องขออภัยด้วย เนื่องจากเป็นเวอร์ชันเก่าที่แบบ test ไว้นานแล้ว ตอนนั้นมันยังไม่มี Enhanced มานะครับ พอมาเป็น Enhanced เวอร์ชันเนี้ย เพิ่ม Ray Tracing ลูกเล่นการปรับเงาเงาอะไรแสงควันมันมามากกว่าเดิม มันก็เลยมีฟังก์ชันที่ปรับไม่เหมือนกัน แต่ frame rate สำหรับผมตอนนี้ที่ผมเห็นบนหน้าจอถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับ นี่ขนาดเปิด ray นะเพื่อนๆนะ ไอตัวเวอร์ชันนี้ไม่เมื่อกี้ไม่มี ray นะครับ ไม่มีปรับ ray เลย โอ้แค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะ นี่ร้อยกว่านะครับเพื่อนๆฮะร้อยกว่านะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะครับ ผมถือว่ามันแรงแล้วกันเนาะเอาประมาณนี้เนาะโอ้เล่ดีมากครับ แล้วภาพดูเคลียร์กว่าเดิมนะ สวยเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันเกมหน้าดีกว่านะครับ จี ที เอ เล่นได้สบายครับ ใครที่จะใส่ อาร์ ห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ผมรับรองได้เลยว่าเล่นได้ดีมากๆครับผม นี่ขนาดปรับ Ray Tracing ปรับเพิ่มแสงเงา แสงสว่างอะไรเงี้ย ดีมากๆครับผมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันเกมหน้าครับ